สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ พับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นเหรียญโปรยทานรูปแบบใหม่นะคะเพื่อนๆ สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ แบบนี้นะ น่ารักมากๆเลย นี่ด้านหลังค่ะจะเป็นแบบนี้นะ ทำไม่ง่ายนะคะเพื่อนๆ มือใหม่ทำได้นะคะ ใช้ริบบิ้นไม่เยอะนะคะ น่ารักมากๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นตา TW นะคะ เป็นแบบกากเพชรใสค่ะ กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาทค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งหมด 4 เส้นนะคะเพื่อนๆ ความยาวค่ะ 35 เซนค่ะ แล้วทำการนะคะตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะเราจะจับปลายด้านหนึ่งนะคะ ให้เสมอกันนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ แล้วทำการนะคะพับลงมาค่ะ 10 เซนค่ะเพื่อนๆ และจุดที่เราพับเราจะบีบนะคะ ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ พับแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะวาง3เส้นไว้ก่อนนะคะ ถือเส้นที่1ไว้นะคะ เพื่อที่จะขึ้นฐาน4นะคะเพื่อนๆ เส้นที่2ค่ะนำมาคล้องเส้นที่1เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะให้เส้นสั้นนะคะ ทั้ง4เส้นนะอยู่ด้านบนนะคะ ทั้ง4เส้นเลยนะ เส้นที่3ค่ะ คล้องจากด้านล่างนะคะ ขึ้นด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่4ค่ะ เราจะลอดนะคะ ผ่านช่องของเส้นที่1นะคะ มาด้านหน้าลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะ แล้วทำการนะคะนำปลายของเส้นที่3ลอดออกมาค่ะ เสร็จแล้วเราจะดันเส้นที่4กลับมาให้ชิดเลยนะคะ ดันเขากลับนะคะ แบบนี้นะ พร้อมกับดึงเส้นที่1ลงมาค่ะ แล้วดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะเอาเหรียญบาทมาวางเลยค่ะ แล้วทำการล็อกเหรียญนะคะ โดยใช้ริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นทั้ง4มุมนะคะ เราจะเริ่มที่เส้นสั้นด้านขวาก่อนนะคะ พับมาทางด้านซ้าย เส้นด้านล่างค่ะ พับขึ้นด้านบน เส้นด้านซ้ายนะคะ เราจะพับมาทางด้านขวา แบบนี้นะ แล้วเส้นด้านบนค่ะ เวลาเราพับแล้วนะ เราจะมาสอดณจุดนี้นะคะ พับแล้วสอดตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้นะ แล้วค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ แล้วบีบให้กระชับอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะพลิกกลับด้านค่ะเพื่อนๆ เราจะทำการล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่งโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4มุมนะคะ เราจะพับล็อกเริ่มจากด้านบนนะคะ พับสอดเก็บลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ หมุนมาทางด้านซ้าย พับสอดเก็บนะคะ ด้านบนนะคะ พับสอดเก็บลงมาค่ะ แบบนี้ค่ะ หมุนนะคะ ริบบิ้นด้านบนนะคะ เส้นสั้น พับสอดเก็บเลยค่ะ หมุนนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นด้านบนค่ะ พับสอดเก็บค่ะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะได้ริบบิ้นออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้เส้นด้านบนก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้เส้นด้านบน พับมาทางด้านขวาลักษณะนี้นะคะ แล้วโค้งปลายลงด้านล่าง แล้วสอดด้านข้างค่ะ แบบนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านบน พับมาทางด้านขวาแบบนี้นะคะ แล้วโค้งปลายลงด้านล่าง แล้วสอดด้านข้างค่ะ ริบบิ้นออกมาตรงนี้นะคะ แล้วค่อยๆดึงให้กระชับเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ หมุนมาทางซ้ายนะคะ ริบบิ้นด้านบนค่ะ พับมาทางด้านขวา แบบนี้นะ เสร็จแล้วโค้งปลายลงด้านล่าง แล้วสอดด้านข้างค่ะ แล้วดึงนะคะ จะทำแบบนี้ทั้ง4เส้นเลยนะคะเพื่อนๆ ดึงให้กระชับค่ะ แบบนี้ค่ะ หมุนมาทางซ้าย ริบบิ้นด้านบนนะคะ แล้วจับพับมาทางด้านขวา โค้งปลายริบบิ้นลงด้านล่าง แล้วสอดด้านข้างค่ะ ดึงริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นออกตรงกลางนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ ตอนนี้นะคะริบบิ้นด้านบนเราจะมีอยู่2เส้นนะคะเพื่อนๆ ให้เรานำเส้นด้านบนเนี่ยพับเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะใช้เส้นนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะนำริบบิ้นพับมาทางด้านขวา โค้งปลายลงด้านล่าง แล้วสอดด้านข้างค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ เสร็จแล้วเราจะได้ริบบิ้นออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ ให้เรานะคะ เราจะนับริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทางซ้าย ทางซ้ายเราจะให้เป็นเส้นที่1ข้างล่างเราจะให้เป็นเส้นที่2ด้านขวาจะให้เป็นเส้นที่3ด้านบนเราจะให้เป็นเส้นที่4นะคะ เราจะเริ่มจากทางซ้ายเส้นที่1เราจะยกริบบิ้นขึ้นมาลักษณะนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะ เส้นซ้ายจับตั้งขึ้นมาแบบนี้ เราจะเอาเส้นล่างนะคะ เส้นที่2นะคะ ขึ้นมาทับค่ะ แบบนี้ค่ะ ยกขึ้นมาทับเลย เส้นที่3นะคะ เส้นทางด้านขวานะคะ จับขึ้นมาทับเป็นเส้นที่3แบบนี้นะคะ เส้นที่4ค่ะ ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ เส้นที่4นะคะ เราจะค่อยๆถือเขานะคะ อ้อมมานะ แล้วก็มาทับเป็นเส้นที่4ที่อยู่ด้านบนนะคะ ลักษณะเส้นที่4นะคะ อ้อมมาแบบนี้นะ นี่นะคะ อ้อมมาอย่างนี้นะ ตอนนี้เราก็จับขึ้นยกขึ้นมาได้4เส้นแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ จับยกมา4เส้นลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนมือนะคะ ใช้มือขวามาจับที่จุดณตรงนี้นะคะ เปลี่ยนมือใช้มือขวามาจับ เรามือขวาเราจะบิดลง มือซ้ายเราก็บิดฐานลงนะคะ พอเราจับให้กระชับแบบนี้แล้วนะคะ เราจะหมุนลงต่างคนต่างหมุนอย่างนี้นะคะ เราจะหมุนเขาเนี่ย2รอบนะคะเพื่อนๆ แต่2รอบเนี่ยบางคนก็เอ๊ะหมุนไปหมุนมาแล้วเอ๊ะมันจะกี่รอบแล้วนะ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะครบรอบหรือครบ2รอบหรือยังนะคะ เรามีทริคเล็กๆให้นะคะเพื่อนๆ โดยการที่ เราจะ ใช้ปลายของริบบิ้นเส้นสั้นที่เป็นด้านบนนี้นะคะ เราจะพับเขาเพื่อทำสัญลักษณ์เขานิดนึงแบบนี้ค่ะ จากที่เขาปลายนะคะ แหลมขึ้นมาเราจะพับเขา เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์นะคะว่า เวลาพับจุดที่ริบบิ้นที่เราพับวกกลับมาถึงตรงนี้เมื่อไหร่ก็จะกลายเป็น1รอบ วกกลับมาอีกทีก็จะกลายเป็น2รอบแบบนี้นะคะ เราจะมาเริ่มหมุนกันนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆพับ สัญลักษณ์กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะหมุนกันนะคะ หมุนทางซ้าย หมุนไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่าเราจะเจอสัญลักษณ์นะคะ นี่ค่ะ เรามาเจอสัญลักษณ์ที่เราพับไว้แล้วนะ ตอนนี้เราหมุนแล้ว1รอบนะคะ เราจะหมุนอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นรอบที่2นะ หมุนเลยค่ะ หมุนมาเรื่อยๆ หมุนมาเรื่อยๆ ตอนนี้เราเจอสัญลักษณ์อีกครั้งหนึ่งก็แปลว่า ครบ2รอบแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอครบ2รอบแล้วนะคะ เรานะคะจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านในสุดนะคะ อันนี้คือเส้นในสุด3เส้นนี้นะคะที่อยู่ด้านบนนะเราจะพลิกไปด้านหลังแบบนี้ เก็บเขาไว้ก่อนนะคะใช้นิ้วชี้หนีบไว้อย่างนี้นะคะหนีบไว้ เราจะใช้เส้นด้านล่างก่อนนะคะเพื่อนๆ ให้เรานะคะจับริบบิ้นนะคะอันนี้ให้มองมุมด้านนี้นะคะ เราจะพลิกริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ ริบบิ้นเขาปกติเขาจะหมุนแบบนี้นะคะ ให้เราพลิกริบบิ้นหงายขึ้นมาอย่างนี้ หงายมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะจับในลักษณะแบบนี้นะคะก็คือพลิกเขา กลับด้านหงายขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพอพลิกเขาแล้ว ปลายริบบิ้นนะคะพอตอนนี้อยู่ลักษณะนี้เราจะจับปลายริบบิ้นพลิกลงด้านล่างอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วมาสอด เวลาสอดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะบอกจุดสอดให้นิดนึง ตรงจุดนี้ค่ะ จุดที่เราทำสัญลักษณ์ไว้เวลาเราสอดนะคะตรงนี้นะคะจะมีช่องสอดนะคะ เราจะสอดตรงนี้ตรงๆลงมาเลยตรงมาให้ทะลุอย่างนี้นะคะ เราจะสอดจุดนี้ทุกครั้งเลยนะคะเพื่อนๆจุดนี้ทุกครั้งนับจากนี้นะ เอาใหม่นะคะริบบิ้น ให้เรามองมุมนี้นะคะ เราจะพับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ นะคะ จับริบบิ้นตามแนว แล้ว พับเขาลงมาอย่างนี้นะคะ คือบิดมาทางด้าน หลังบิดมาทางด้านหน้าเข้าหาตัวเราแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้น ก็จะพับลงด้านล่างอีกครั้งหนึ่งลักษณะนี้ เพื่อนๆทำทันไหมคะ เอาใหม่นะ ริบบิ้นพับลงมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปลายก็พับลงด้านล่างอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วสอดนะคะ เราจะสอดลงมาเลยนะสอดตรงๆลงมานะคะ แบบนี้นะคะแล้วดึงค่ะ ดึงให้กระชับนะคะแต่ไม่ถึงกับว่าต้องดึงให้แน่นเปี้ยเลยนะ ก็จะได้ โค้งแบบนี้นะคะ เราจะหมุนมาทางขวา1ครั้ง แบบนี้ค่ะ แล้วจับริบบิ้นด้านล่าง วางไว้นะคะ2เส้นด้านหลังนิ้วชี้หนีบไว้ค่ะแบบนี้นะ จับริบบิ้นพลิก มาด้านหน้าเข้าหาตัวแบบนี้ นะคะ แล้วปลายริบบิ้นพับลงด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็จะสอดจุดที่เราบอกเมื่อสักครู่นี้นะ คราวนี้เนี่ยมันจะมีกีบนี้อยู่เพราะฉะนั้นเวลาเราสอดเนี่ยเราจะสอดข้างใต้กีบนี้ลงมานะคะ จุดที่เราสอดก็คือระหว่างกีบนี้กับกีบนี้ก็คือข้างใต้ตรงนี้ลงมาแล้วนะเพราะตอนนี้มันจะมีกีบตรงนี้อยู่ตลอดนะคะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นตามแนวเขาจะเป็นแบบนี้ ให้เราพับริบบิ้นกลับมาแบบนี้ค่ะ พับมาด้านหน้าแบบนี้นะ เสร็จแล้วปลายเราพับลงข้างล่างอย่างนี้ค่ะ แล้วสอดเลยค่ะจุดที่เราบอกนะตรงนี้นะ สอดตรงๆลงมาเลยค่ะแบบนี้นะริบบิ้นปลายออกมาด้านล่างค่ะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ สามเหลี่ยมตรงนี้ตรงนี้แล้วนะสองแล้วนะคะ หมุนมาทางขวาครั้งหนึ่ง ปลายริบบิ้น เส้นข้างในเราปล่อยไว้ก่อนเส้นด้านบนเราเอานิ้วชี้หนีบไว้นะคะ เส้นด้านบนใช้นิ้วชี้หนีบไว้ทันไหมคะเพื่อนๆริบบิ้นนะคะเราพลิกลงมาด้านหน้าแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วจับปลายโค้งลงด้านล่างค่ะ แล้วสอดค่ะ สอดระหว่างกีบตรงนี้ที่เราพับกับกีบข้างล่างนะคะตรงกลางตรงนี้เลยนะ เราสอดเข้ามาตรงกลางตรงนี้นะคะ สอดแล้วริบบิ้นจะออกมาทางด้านล่างค่ะ แบบนี้นะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ3จุดแล้วนะคะ หมุนมาทางขวา หมุนมาทางขวานะคะ ริบบิ้นเส้นที่เหลือนะคะ พลิกมาด้านหน้าเข้าหาตัวแบบนี้ นำปลายนะคะพลิกลงด้านล่าง แล้วสอดค่ะ ระหว่างกีบนี้กับกีบนี้นะคะ สอดเข้ามาตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราก็สอดเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าจุดที่เป็นมุมแหลมตรงนี้ อันไหนที่เราดูแล้วใหญ่กว่าเพื่อนหรือเล็กกว่า เราสามารถถอยเขาหรือว่าเดินดึงเข้าดึงออกได้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นออกมาแบบนี้นะ เพื่อนๆเสร็จหรือยังเอ่ย ทันไหมคะเพื่อนๆถ้าไม่ทันยังไงไม่เข้าใจตรงไหนฝากคอมเมนต์มาได้นะคะอยากให้เพื่อนๆบอกจังเลยว่าทำตามทันไม่ทันหรือว่าทำไม่ได้ตรงไหนนะคะ ต่อมานะ เราจะพลิกกลับด้านแล้วนะคะ เพื่อนๆ พอเสร็จจากตรงนี้แล้วนะ เราจะพลิกกลับด้านแล้วทำการสอดเก็บปลายที่เหลือค่ะ เราจะสอดเก็บปลายเลยนะคะ เส้นยาวนะคะ พับสอดเก็บเลยค่ะ เวลาสอดแล้วเราจะบีบตรงสันเข้าตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อให้เกิดความกระชับนะคะ ริบบิ้นจะได้ไม่ถอยหลังออกนะคะ หมุนนะคะ พับสอดเก็บนะคะ เส้นยาวค่ะ เสร็จแล้วก็บีบตรงสันนิดนึง แบบนี้นะ หมุนนะคะ เส้นยาวพับสอดเก็บค่ะ หมุนนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ พับสอดเก็บค่ะ เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะตัดนะคะ ริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นจะมีเส้นล่างกับเส้นบนนะคะ เราตัดพร้อมกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ระวังโดนกีบนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้นะคะ ริบบิ้นนะคะ เป็นรูปแบบใหม่นะคะ เพื่อนๆ สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ สวยงามน่ารักมากเลย คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ